อ่ะกำลังลองเล่นโปกเกอร์นะฮะ เพิ่งเปิดโต๊ะ ได้ใหม่ๆนะฮะ อันนี้ก็คือต้องตาลงตาละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับเป็นค่า hand นะฮะลงมือ วันนี้มาดู สมาชิกเล่นกันนะครับ <coughs> อันนี้ banker จั่วไพ่มามี king มีแปดมีหกนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดใครมีคู่ king ก็ก็สูงก็สูงเลย ผมเชื่อว่าหนึ่งในนี้มีคนมีคู่ king แน่นอนนะฮะ เพราะดูได้จากการที่เขา bet กันมา อ่ะนะฮะ อันนี้ก็คือจะมีคนที่ได้สี แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ได้ straight ด้วยก็คือได้เรียงนะฮะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแยกหรือหกเจ็ดแปดเก้าสิบแยกแหม่มอย่างเงี้ย อ่าเห็นไหมหกเจ็ดแปด เก้าสิบถ้ามีเก้ากับสิบมา ถ้าเขามีเก้ากับสิบก็ได้ไปเลย หรือว่าเขามีสี่ห้าเขาก็ได้ straight ไปเหมือนกันนะฮะ ผมว่าน่าจะมี straight ให้เห็นแล้วนะครับ อาจจะ flush ด้วยนะ บางคนมีสีด้วย หรืออาจจะไม่มีก็ก็ได้ เพราะว่ามันไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ อ้าว อ่า คนนี้น่าจะมีไพ่เด็ดนะฮะ แต่ว่าเขาไม่โชว์ไพ่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เสียดาย คนอื่นเขากลัว แต่มาดูตาถัดไปนะ อันนี้ก็คือเป็นค่าค่ามือนะฮะ ก็คือต้องลงขั้นต่ำนะครับ ศูนย์จุดสี่ แต่บางบางห้องก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ บางห้องก็เป็นหนึ่ง หนึ่งเหรียญ ก็คือตาละสิบบาทนั่นเองเนี่ย แล้วแต่นะครับ เพราะว่า หนึ่ง พี เนี่ย ผมได้ระบุไว้เนี่ยก็คือ หนึ่ง พี เท่ากับ สิบบาทเท่านั้นนะฮะ อันนี้คือเราเล่นกันเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเกม เป็น เป็นเหมือนกับกีฬานะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างจะต่างกับพวกในคาสิโน พวกในบ่อนต่างๆเยอะ เนี่ย เพราะว่าเราเล่นกันเองอ่ะ เงินเราลงไปร้อยเนี่ย คนอื่นเขาก็ลงร้อยเหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสเสียเนี่ย มันค่อนข้างจะยากกว่า อย่างสมมุติว่าเราลงบาคาร่าอะไรเงี้ย เราแทง banker ใช่ไหม เออ banker มาได้หนึ่งต่อเก้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ มัน มัน มันขาดทุนนะฮะ อันนี้คือถ้าทุกคนเจ๊งก็เจ๊งร้อยได้ก็ได้ร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนมันเล่นทั้งหมดเก้าคน ถ้าเรายืนหนึ่งได้เนี่ย อยู่สุดท้ายหรือว่าอยู่ตรง last last table ได้เนี่ย ก็คือ short table สุดท้ายอ่ะนะฮะ เราก็จะได้เงินเยอะเลย ก็ลองคิดดูดิครับ หน้าตักคนละร้อยอย่างเงี้ย เก้าคนเราก็ได้เก้าร้อยแล้วฮะ เก้าร้อยคูณสิบก็เก้าพันแล้วนะครับ อ่า นะครับ เพราะว่ามีน้องที่เป็น ผู้จัดการระบบเนี่ย เขาเล่นได้วันหนึ่งนะ โห เป็นหมื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเร็วๆนี้จะมีคอร์สเปิดสอนให้นะฮะ มีคอร์สเปิดสอนให้นะครับ อ่ะ มาดูต่อนะฮะ อันนี้ก็ จั่วไพ่มามีเจ็ด มีสิบ มีแยกนะฮะ มีแปดนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนะครับ มี flush อีกแล้วนะครับ อ้าว มี A มา อ๋อไม่ได้ดูภาพเด็ดๆเลยนะครับ รู้ก็ได้ไปเนี่ยก็ได้ไปแล้ว อันนี้ก็ ร้อยยี่สิบแปด พี ก็ประมาณอ่า พันสองร้อยแปดสิบ บาทแล้วนะเนี่ยหน้าตักแต่ละคนนะครับ คนนี้ก็พันห้านะฮะคนนี้ก็สามพันห้านะครับ เราก็จะมาเช็คได้ว่าใครเป็นที่หนึ่งตอนนี้นะฮะในโต๊ะนี้นะครับ ก็มีคนบวก เยอะที่สุดก็คือสองร้อยหกสิบสี่ก็คือประมาณสองพันหกร้อยนะครับ ชื่อ ลูกัสเนี่ยเขาอยู่ในห้องนี้ไหมไม่อยู่ เอ้ยอยู่นี่นะอยู่นี่นี่คนนี้ <coughs> ลูกัสนะฮะ คนนี้บวกไปตั้งสองร้อยหกสิบกว่า ซึ่งหนึ่งโต๊ะนะครับเราเข้าได้ขั้นต่ำก็คือ สี่สิบ พี นะฮะหรือประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่สิบ พี นะฮะเข้ามาเล่นได้ นะครับอ่านี่ฮะ นี่คือเล่นง่ายๆนะครับโป๊กเกอร์คือเล่นกับคนกันเองนะครับ มันก็สนุกดีนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ต้องไปพนันให้กับโต๊ะนะครับ พวกแบบเป็นบาคาร่านะเพราะว่าผมเองก็มีมีเว็บออนไลน์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่เช็คมาเนี่ยโป๊กเกอร์เนี่ยค่อนข้างจะได้จะได้มากกว่านะครับ จะได้มากกว่า เพราะโอกาสเสียเนี่ยโป๊กเกอร์เนี่ยมันเสียน้อยนะครับ เพราะเราลงเท่าไหร่ก็ตามตานะฮะ เอ่อถ้าเสียมันเสียน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเล่นบาคาร่าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าบางทีเราแทง double ใช่ไหมเราแทงได้มาพันหนึ่งเราแทงพันหนึ่งเพื่อจะเอาสองพันใช่ไหมเจ๊งยับนะครับ แต่ว่าโป๊กเกอร์เนี่ยเราแทงร้อยเดียวเราสามารถทำไปสองพันได้นะครับ อ่านี่ไพ่สวยนะฮะ ไพ่สวยนะครับ ก็ประมาณนี้เนอะนะครับ ถ้าใครสนใจก็กดทักที่ไลน์แอดหรือว่าทักมาหรือทัก ไอ บี มาทางส่วนตัวก็ได้นะครับ